สวัสดีครับ วันนี้มีคลิปมานำเสนอนะครับสำหรับ เพื่อนพี่น้องช่างภาพและก็ช่างวิดีโอนะครับที่มีปัญหากับเรื่องของ การจัดการเรื่องชื่อไฟล์นะครับแล้วก็การเรียงไฟล์นะครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนผมมีโอกาสได้ไปถ่ายวิดีโองานแต่งงานของเพื่อนผมนะครับบิ๊กนะครับก็ ร้าน B Suite นะครับที่ Hatyai หลังจากที่ back up ไฟล์แล้วเนี่ยผมก็จะเจอปัญหาว่า ไฟล์ที่ผมถ่ายมาเนี่ยครับมันจะ เลขไฟล์เนี่ยมันจะกระโดดจาก 9,999 ไปที่ไฟล์หมายเลข 1 นะครับ มีปัญหาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ 101 นะครับสังเกตว่า ไฟล์ที่ชื่อว่า MVI 9999 เนี่ยมันจะเกิดก่อนไฟล์ที่ชื่อว่า MVI 0001 นะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ปกติครับก็คือเลขไฟล์มันจะรันวนนะครับอันนี้เป็นปัญหาของพวกเราชาว Canon โอเค ถ้าเรานำไฟล์พวกนี้ไปใส่ลงใน ก้อนเดียวกันมันก็จะเรียงกระโดดไปกระโดดมานะครับฉะนั้นเราจะต้องทำการ แก้ชื่อก่อนนะครับ rename ก่อนก็วิธีง่ายๆก็อาจจะด้วยการใส่ เวลาของไฟล์ลงไปในหน้าชื่อไฟล์นะครับแต่ว่า กรณีของผม มีซับซ้อนกว่านั้นคือเราใช้กล้องในการทำงานงานนี้เราใช้หลายกล้องนะครับฉะนั้น จะเกิดปัญหาว่าบางกล้องเนี่ยมีหมายเลขไฟล์ที่ตรงกันด้วยก็คือมีชื่อไฟล์เดียวกันนะครับถ้าเรา เผลอมันก็จะทำการเซฟทับไปโดย พลาดไปนะครับฉะนั้นเราจะทำการแก้มันก่อนนะครับด้วยการใช้โปรแกรมที่อยู่ใน Mac อยู่แล้วนะครับ ไปที่แอปพลิเคชันนะครับโปรแกรมชื่อ automator นะครับเป็นหุ่นยนต์สีขาวถือกระบอกบาซูก้านะครับ คลิกขึ้นมานะครับ เลือก Workflow นะครับ จากนั้นไปที่หน้า Library นะครับทางซ้ายมือนะครับเลือก File and Folder นะครับคลิกครับ จากนั้นให้มาที่ Ask for Folder Item นะครับเพื่อเป็นการชี้ว่าเราจะทำงานที่ โฟลเดอร์ไหนนะครับคลิกค้างไว้แล้วลากมาปล่อยทางด้านขวามือนะครับ จากนั้นก็ลอง ไปชี้ต้นทางให้เขานะครับ Start at นะครับผมจะทำงานที่ hard disk ของผมนะครับ เลือก Other นะครับ เลือก จุดหมายนะครับ งาน Big งาน Big Big กับยุ้ยโอเค ผม sample ให้ดูที่งานเย็นนะครับ ไฟล์ของกล้องที่เป็นเครนนะครับ โอเคเราเลือกต้นทางให้เขาแล้วนะครับ เราสามารถ เลือกแก้ชื่อได้ทีละหลายๆชื่อนะครับด้วยการ check box ที่ multiple selection นะครับ เลือกประเภทเป็นไฟล์นะครับ โอเค จากนั้นให้เรากลับมาทางด้านซ้ายมือนะครับ เลือก rename folder items นะครับ คลิกค้างไว้ลากไปปล่อยทางขวามือนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ระบบจะถามว่าหลังจากที่เปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยจะให้ทำการ backup ไฟล์ต้นฉบับเอาไว้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีพื้นที่เหลือในฮาร์ดดิสก์มากพอ ผมแนะนำให้ backup ไว้นะครับ ด้วยการ เลือกที่คำว่า add นะครับ เมื่อเลือกคำว่า add แล้วเนี่ย เราจะสังเกตว่ากรอบตรงกลางจะเพิ่มกรอบที่เขียนว่า copy folder item ขึ้นมาด้วยนะครับ เราก็เลือก นะครับว่าไฟล์ copy เนี่ยเราจะวางไว้ที่ไหนนะครับ เช่น ผมไปวางไว้ ข้างๆกันนะครับ โดยตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่ว่า crane copy นะครับ แล้วก็ choose ซะนะครับ replace exist file นี่ไม่ต้องเลือกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทับไฟล์เดิมในกรณีที่ว่ามันมีชื่อไฟล์ซ้ำนะครับ โอเค ในกรอบต่อมานะครับ ตรงนี้คือการแก้ชื่อแล้วนะครับ เราสามารถ มีตัวเลือกได้เยอะแยะมากมายนะครับ เช่นเราจะ เพิ่มชื่อเข้าไป หน้าของชื่อไฟล์ก็ได้ เช่นเมื่อสักครู่ผมทำไฟล์จากกล้องเครนนะครับ ผมก็อาจจะบอกว่า นำหน้าชื่อไฟล์ทั้งหมดด้วยคำว่าเครนนะครับ เลือก before name นะครับ ให้สังเกตด้านล่างนะครับจะมี example อยู่นะครับ เขาก็จะบอกเลยว่าชื่อไฟล์หลังจากที่มีการแก้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า crane dash แล้วก็เป็นชื่อของไฟล์เดิมนะครับ หรือ เราจะสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อไฟล์ก็ได้นะครับ เช่นเรารู้แล้วว่าไฟล์ของผมเนี่ย เป็นไฟล์ทั้งหมดนำหน้าด้วยคำว่า mvi underscore นะครับ นั้นเราก็จะให้ระบบค้นหานะครับไฟล์ mvi underscore นะครับ จากชื่อเต็มของไฟล์ทั้งหมดนะครับ แล้วแทนที่ด้วยคำว่า crane underscore แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ เราจะใช้วิธีการ เพิ่มเรื่องของวันที่หรือเวลาเข้าไปนะครับ วันที่หรือเวลาในการถ่ายนะครับ อันนี้ค่อนข้างได้ประโยชน์นะครับงั้นจะ โชว์ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราจะเพิ่มวันที่ด้วยการ add date or time นะครับ เลือกไว้นะครับ date time นี้ให้เลือกเป็น modify นะครับ format คุณสามารถเลือกได้ครับ จะเป็นเดือนวันปี หรือว่าวันเดือนปีนะครับ หรือโชว์ปีอย่างเดียวนะครับ หรือโชว์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ หรือโชว์ชั่วโมงนาที หรือชั่วโมงนาทีวินาที ตรงนี้สำหรับช่างภาพอย่างเราก็ต้องอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไฟล์เราถ่ายห่างกันเป็นวินาทีนะครับ ฉะนั้นเราเลือกที่ hour minute second นะครับ โอเค จากนั้น เพื่อความสะดวกในการซอสหรือว่าเรียงไฟล์ในตอนเราทำงานนะครับ ให้ตัวเลขของเวลาเนี่ยนำหน้าไฟล์ไว้ก่อนเลือก before นะครับ ทีนี้รูปแบบคุณจะคั่นด้วยเครื่องหมาย slash หรือคั่นด้วย dash ขีดนะครับก็ได้ นะครับ วันเวลากับ ชื่อ item เนี่ยคุณจะให้มัน ติดกันหรือ เว้นวรรคด้วย space หรือ เครื่องหมาย slash ก็ได้หรือขีดก็ได้นะครับ หรือ underscore ก็ได้นะครับอ้าวก็แล้วแต่นะครับ อย่างผมแนะนำว่า space นะครับ สุดท้ายสำคัญมากๆ use leading zeros นะครับ ตอนนี้ต้องเช็คนะครับสำคัญมากนะครับ ต้องเช็คนะครับ เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย ไฟล์ หมายเลข 9 นะครับ จะ ไม่มาก่อนหมายเลข 10 นะครับ เพราะว่าไฟล์หมายเลข 9 คือ มันจะไม่มีเลข 0นำหน้านะครับ ฉะนั้นการที่เรา leading zero เนี่ยก็คือหมายความว่าไฟล์ที่เป็นเลขหลักหน่วยหลักเดียวเนี่ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะนำหน้าด้วยเลข 0 ไว้ทำให้การเรียงจะเรียงจาก 08 09 แล้วก็ 10 นะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เมื่อเลือกจบแล้วเรียบร้อยให้กดที่ run นะครับ run นะครับ เริ่ม workflow ของเรา คลิกเข้าไป ระบบจะถามนะครับว่าคุณจะทำงานที่ไฟล์ไหนบ้างนะครับ ผมยกตัวอย่างเพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมทำแค่ 3 ไฟล์นะครับ เพราะเราเลือกเป็น multiple selection แล้วนะครับทำแค่ 3 ไฟล์ก็พอ นะครับ กด choose นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะบอกว่า workflow complete นะครับ เราก็ลองไปดูที่ ไฟล์ของเรานะครับ งาน Big ช่วงเย็นนะครับ สังเกตว่ามีโฟลเดอร์ชื่อ Crane Copy ที่เราสร้างไว้อยู่นะครับ ในโฟลเดอร์ชื่อ Crane Copy คือไฟล์ที่ Automator ทำให้นะครับ ก็คือจะเป็นไฟล์ที่นำหน้าด้วยเวลาในการถ่ายแล้วนะครับ ตามที่เราบอกนะครับ ทีนี้ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะถ่ายมาจากกล้องหลาย ๆ กล้องหรือว่าช่างภาพหลาย ๆ คนนะครับ ทั้งหมดก็จะถูกซอสเรียงด้วยเวลาในการถ่ายแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับผมสวัสดีครับ